ตกขาวทำไมมีกลิ่นเกิดจากอะไรและมีวิธีแก้ยังไงคะ
ตกขาวมีกลิ่นนี่เจอมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เจอในเขาเรียกงานวิจัยของฝรั่งนี่เจอในนักศึกษาจำนวนมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พบว่าอาจจะเพราะการตากชั้นในนะคะ หรือเพราะความเครียด
ค่ะ
โอ้ชวลีเจอนักศึกษาเครียดเป็นแถวเลยนะคะ
<chuckles>
<laughs> ถ้าเป็นนักศึกษาแพทย์นี่ก็บ่นว่าพี่กินหัวแบบว่าครูบาอาจารย์ที่โอ้ยยากก็ไม่พอยังกินหัวกันอีกนี้ชลีเพิ่งรู้ศัพท์กินหัวนะมันไม่กี่ปีนี่เองนะคะ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
โอ้เป็นนักศึกษาทั่วไปโอ้ยถึงช่วงสอบแล้วโดยเฉพาะปริญญาโทปริญญาเอกที่เครียดกันจริงๆน้องตังนะ
ค่ะ
ก็เรื่องของช่องคลอดมีกลิ่นเจอมากในนักศึกษาเพราะมันไม่ใช่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มันเป็นโรคที่แบคทีเรียเพิ่มจำนวนในช่องคลอดของเขาเอง
อืม ค่ะ
มันเพิ่มจำนวนจากวิถีชีวิตของเขานอนดึกโอ้โหบางคนเนี่ยนอนบนเตียงนี่เอามือถือขึ้นไปด้วยนะน้องตัง
ค่ะ
แชทกันไปหลับตื่นมาแชทต่อ
อา
นะคะ ไลน์กันแบบมากมายอ่านไม่ทันเลยนะคะ
ค่ะ ไม่หลับไม่นอนกันเลยแหละค่ะ
ตีสองตีสาม ใช่ใช่มีคนต่อกันไปฉะนั้นข้อหนึ่งก็คือวิถีชีวิตนักศึกษาก็คือพักผ่อนน้อย
ค่ะ
เครียดดื่มน้ำน้อยนะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แบคทีเรียในช่องคลอดเพิ่มจำนวน
อืม
บางคนมากกว่านั้นอีกคือสะอาดเกินไป
ค่ะ
เข้าห้องน้ำล้างไปล้างข้างนอกไม่พอล้วงล้างข้างในนะคะอันนี้ก็เมื่อไหร่ที่สะอาดเกินไปแบคทีเรียตัวดีโดนควักออกไปด้วย
ค่ะ
ตัวร้ายไปแต่ตัวร้ายมันตื่นหรือว่าฟื้นขึ้นก่อนตัวดีก็มีกลิ่นของแบคทีเรียตัวร้ายในช่องคลอดนะคะก็เรียกว่าอันนี้อยู่ที่ชีวิตสมดุลเลยนะคะก็จริงๆก็คืออันดับหนึ่งไปตรวจนะคะส่วนใหญ่เป็นโรคแบคทีเรียเพิ่มจำนวนในช่องคลอดแต่มีนะน้องตักบางคนมีของแปลกปลอมติดค้างข้างในไอ้ของแปลกปลอมติดค้างข้างในก็มีกลิ่นตกขาวมากที่สุดคือ
ค่ะ อืม ทิชชู่ไหมคะหรือยังไงอ๋อเห็นไหมค่ะ
ทิชชู่ค่ะ คือทิชชู่แต่บางอย่างเนี่ยเขาจะรู้เลยอย่างเช่นว่าถุงยางอนามัยสามีบอกว่าใส่แล้วมันหายไปเอออันนี้ก็ก็จะรู้เร็วนะคะก็ว่าถ้าตกขาวมีกลิ่นพบแพทย์ค่ะอย่ามัวแต่เอียงอายนะคะ
ค่ะค่ะ <chuckles> อืม
อาจจะเป็นโรคอื่นก็ได้นะคะโรคที่เราพูดนี่เป็นโรคที่เจอบ่อยอาจจะเป็นโรคอื่นเช่นมีเนื้องอกที่ปากมดลูกและติดเชื้อก็จะมีกลิ่นได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะแล้วจะมีวิธีแก้ยังไงบ้างคะถ้าสมมุติว่าแก้เองได้ไหมบางคนบอกว่าเรื่องตกขาวเนี่ยบางทีก็เขินอายอาจจะไปซื้อยาสอดยาเหน็บอะไรมาใช้อันนี้จะเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นโทษมากกว่ากันคะ
ค่ะ คือกรณีของแบคทีเรียเพิ่มจำนวนเนี่ยนะคะ เราก็ซื้อยาเหน็บฆ่าเชื้อแบคทีเรียมาใช้ก็ได้ แล้วก็ปรับชีวิตถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นแบคทีเรียเพิ่มจำนวนจริงอะนะคะ เช่นไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ ไม่ได้เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แต่ถ้ามีแฟนอยู่ดีมีกลิ่นคุณตรวจดูดีกว่านะคะ บางคนเป็นพยาธิในช่องคลอด
โอ้
ติดเชื้อโรคเพศสัมพันธ์ ฉะนั้นบอกไม่ได้มีเพศสัมพันธ์เลยมีกลิ่น เราก็อาจจะรักษาตัวเองได้ หนึ่งก็คือดื่มน้ำ
ค่ะ
สองนอนพักผ่อนมากขึ้นลดความเครียด ที่สามไม่สวนล้างช่องคลอดนะคะ อันที่สี่ก็คือรับประทานแบคทีเรียชนิดดีนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ในยาคูโยเกิร์ตทั้งหลายสายพันธุ์ต่างๆนะคะ กินวันละหนึ่งสำรับ
อืม
ดูซิยังมีกลิ่นไหม ถ้ากลิ่นไม่มีแล้วก็โอเค ถ้ากลิ่นยังมีไม่สำเร็จละค่ะ ไปพบแพทย์ดีกว่านะ
ค่ะ ค่ะ